ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก Channel ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ หมอลำประถมบันเทิงศิลป์มาถึงแล้วเขาฉกรรจ์นะครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ไม่ค่อยได้รันคลิปนานเลยนะครับ ฝากพี่น้อง กดติดตามด้วยครับในช่องพ่อดาบซอนะครับ บางทีก็ได้ลงช่องส่วนตัวกันเลย ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยรบกวนใคร ให้ถามแล้วก็ตอบนะครับ พอดีผมเป็นแอดมินด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เขาสวยมากเลย สวยไหมครับ ตอนนี้ เหลือรถอีกคันนึงนะครับ รถบัสอีกคันหนึ่งกำลังจะเดินทางมาถึงนะครับ เมื่อคืนอยู่ที่ ทำการแสดงอยู่ที่ ตลาดชัชวาลนะครับคลองเจ็ดลำลูกกานะครับปทุมธานี วันนี้เดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ เรียบร้อย บรรยากาศดีมากนะครับ ตอน ตอนยังไม่มานี่ไม่หนาวนะครับ แต่พอมาถึงหนาวเลย อืมคิงมาแล้ว
มันมีหลายราคา
อีกคันหนึ่งถึงไหนแล้วคิง อีกคันหนึ่งถึงไหนแล้ว แปดเจ็ดยังไม่มาไหมครับ
แปดเจ็ด
อืมเหลือเหลือแปดเจ็ดคันเดียว หนาวนะครับเนี่ย หนาวมากเลย เจอกันครับเย็นนี้ คลิปนี้ก็ถ่ายไม่เยอะนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีรายละเอียดลงเยอะ ถ้าจะมีรายละเอียดลงเยอะก็ต้องมีเรื่องเป็นราวนะสักแปดนาทีขั้นต่ำ อ่าโฆษณามาแล้ว
ตลกนำทีมโดยดักแด้
เต้ยธนูศักดิ์นะครับ แต่ไม่ใช่ตลกนะครับ แต่น้องเต้ยก็ตลกได้นะครับ โฆษณานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ